เมื่อได้สำรวจแนวทางต่างๆแล้วเห็นว่า จุดแรกที่สมควรจะสร้างทางรถไฟเชื่อมกับเมืองหลวงของไทยก็คือปัจจุบันการรถไฟได้สร้างอนุสรณ์ปฐมฤกษ์รถไฟหลวง เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานรำลึกเหตุการณ์สำคัญในอดีต เหตุการณ์ครั้งนี้ ทมยันตรียกบรรยากาศมาไว้ในนิยายเรื่องคู่กรรม มีพิธีวางหีบพระฤกษ์ก่อสร้างสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาสะพานแรกของประเทศไทย สวัสดีครับ พบกับเรื่องเมืองไทยที่ใครอาจลืมบายลุงตุ้มกันอีกครั้ง ในเรื่องเมืองไทยที่ใครอาจลืมบายลุงตุ้ม อี พี ที่หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลุงตุ้มได้นำเสนอในเรื่องของสถานีรถไฟแห่งแรกของประเทศไทย สำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเก้า ในวาระครบรอบ หนึ่ง ปี ลุงตุ้มขอนำเสนอในเรื่องเกี่ยวกับรถไฟอีกครั้งหนึ่ง ใน อี พี นี้ขอนำเสนอทุกท่านในเรื่องของมันต้องมีสถานีบางกอกน้อย ซึ่งหลายท่านที่เคยโดยสารรถไฟจากสถานีกรุงเทพหรือหัวลำโพง ไปยังจังหวัดต่างๆของประเทศไทย คงจะสงสัยนะครับว่าไม่เคยมีขบวนใดเลยที่ผ่านสถานีบางกอกน้อย และสถานีบางกอกน้อยมีไว้ทำไม ตามลุงตุ้มมาเลยครับ ลุงตุ้มมีคำตอบปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงตระหนักถึงความสำคัญของการคมนาคมโดยเส้นทางรถไฟ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ทางเศรษฐกิจของประเทศ และจะเป็นเส้นทางขนส่งผู้โดยสารและสินค้าไปมาถึงกันได้ง่ายยิ่งขึ้น จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้เซอร์แอนดรูว์คลาร์ก และบริษัทปัญชาร์ตแม็กทักเกอร์โลเทอร์ ดำเนินการสำรวจเพื่อสร้างทางรถไฟเมื่อได้สำรวจแนวทางต่างๆแล้วเห็นว่า จุดแรกที่สมควรจะสร้างทางรถไฟเชื่อมกับเมืองหลวงของไทยก็คือ จังหวัดนครราชสีมา ดังนั้นในเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม พระพุทธเจ้าหลวงจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ก่อตั้งกรมรถไฟขึ้น สังกัดกระทรวงโยธาธิการ โดยมีพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้ากรมขุนนเรศรานุวัติวงศ์ทรงเป็นเสนาบดี และนายเคเบตเก้ชาวเยอรมันเป็นเจ้ากรมรถไฟ จากนั้นได้มีการเปิดประมูลเพื่อก่อสร้างทางรถไฟสายกรุงเทพนครราชสีมาเป็นสายแรก ปรากฏว่ามิสเตอร์จีมูเรแคมเบลแห่งอังกฤษเป็นผู้ประมูลได้ในราคา เก้าล้านเก้าแสนห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาท ทางรถไฟหลวงจากกรุงเทพถึงนครราชสีมา เป็นทางขนาดกว้าง หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร และได้เสด็จพระราชดำเนินประกอบพระราชพิธีกระทำพระฤกษ์ เริ่มการสร้างทางรถไฟณบริเวณย่านสถานีกรุงเทพ เมื่อวันที่ เก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ซึ่งปัจจุบันการรถไฟได้สร้างอนุสรณ์ปฐมฤกษ์รถไฟหลวง เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานรำลึกเหตุการณ์สำคัญในอดีต และเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินมาทรงประกอบพระราชพิธีเปิดการเดินรถไฟช่วงแรก ระหว่างสถานีกรุงเทพถึงอยุธยา ระยะทาง เจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร และเปิดให้ประชาชนเดินทางไปมาระหว่างกรุงเทพอยุธยา ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ต่อมาทรงมีพระราชดำริให้ก่อสร้างทางรถไฟสายใต้ขึ้นอีกหนึ่งสาย โดยให้สถานีต้นทางของรถไฟสายใต้ เริ่มจากสถานีรถไฟธนบุรีซึ่งเป็นชื่อจริง แต่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าสถานีรถไฟบางกอกน้อย เพราะอยู่ติดกับคลองบางกอกน้อย ซึ่งเดิมทีที่ตั้งของสถานีนี้เป็นที่อยู่ของชาวมุสลิม ซึ่งอพยพมาจากกรุงศรีอยุธยาครั้งกรุงแตก จึงได้พระราชทานที่ดินฝั่งตรงข้ามคลองบางกอกน้อย ให้กับชุมชนชาวมุสลิมแทนที่อยู่เดิม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จทรงเปิดสถานีรถไฟธนบุรี ในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก เปิดเดินรถครั้งแรกในวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก เป็นเส้นทางที่สามารถเดินทางลงใต้ก็ได้ หรือไปทางทิศตะวันตกก็ได้ การเดินรถไฟจากสถานีรถไฟธนบุรีสายแรก ไปสิ้นสุดที่สถานีเพชรบุรีเป็นระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ทำให้บริเวณดังกล่าวเป็นศูนย์รวมของผู้คนที่จะเดินทางออกจากเมืองหลวง และคนที่จะเข้ามาในเมืองหลวง โดยเฉพาะคนภาคใต้ โดยอาศัยเรือข้ามฟากแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นหลัก เพราะตอนนั้นยังไม่มีสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา แรกสร้างสถานีบางกอกน้อย เป็นอาคารคอนกรีตชั้นเดียวหลังคาทรงจั่ว มีหลังคาคลุมชานชาลาสร้างด้วยไม้ทั้งหลัง ตั้งอยู่ด้านทิศใต้ริมทางรถไฟ อยู่เลยลึกเข้ามาทางด้านทิศตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาประมาณ สามร้อย เมตร ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เมื่อครั้งสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศไทยเข้าร่วมกับฝ่ายอักษะด้วยความจำเป็น กองทัพญี่ปุ่นได้ตั้งกองบัญชาการขึ้นที่สถานีรถไฟบางกอกน้อย และใช้ไทยเป็นแหล่งบัญชาการในภูมิภาคนี้เพื่อโจมตีพม่า มาเลเซีย และสิงคโปร์ โดยอาศัยรถไฟเป็นทางลำเลียงหลักของกองทัพ สถานีธนบุรีจึงเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ เป็นเป้าหมายโจมตีของฝ่ายสัมพันธมิตร จากนั้นไม่นาน ในวันที่ ห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ซึ่งเป็นช่วงปลายสงครามมหาเอเชียบูรพา ฝ่ายสัมพันธมิตรได้ส่งเครื่องบินเข้ามาทิ้งระเบิดสถานีรถไฟบางกอกน้อยอย่างหนัก ตัวอาคารสถานีรถไฟบางกอกน้อยได้รับความเสียหายบางส่วน แต่ที่ทำการรับส่งสินค้าที่ตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา และคลังเก็บสินค้าริมคลองบางกอกน้อย ถูกระเบิดเสียหายทั้งหมด จนในที่สุดวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที สถานีรถไฟบางกอกน้อยถูกระเบิดอีกครั้งจนพังย่อยยับ เหตุการณ์ครั้งนี้ ทมยันตรียกบรรยากาศมาไว้ในนิยายเรื่องคู่กรรม โกโบริเป็นนายช่างไปทำงานอยู่ที่นั่น อังสุมารินเมื่อทราบว่ามีการทิ้งระเบิดที่สถานีรถไฟและโกโบริอยู่ที่นั่น จึงรีบมาหา ในที่สุดก็พบโกโบรินอนอยู่ในกองไม้ที่กระเด็นมาทับเพราะแรงระเบิด สุดท้ายความตายก็พรากดวงวิญญาณโกโบริไป จบฉากความรักข้ามชาติครั้งนี้อย่างแสนเศร้ากินใจ หลังจากสงครามสงบแล้ว ได้มีการก่อสร้างสถานีรถไฟบางกอกน้อยขึ้นมาใหม่ โดยรื้ออาคารสถานีเดิมออกไป พร้อมกับปรับปรุงและขยายย่านสถานีเดิม อาคารสถานีแห่งใหม่ออกแบบโดยหม่อมเจ้าไวยทยากรวรวรรณ โดยสร้างเป็นอาคารอิฐสีแดง มีหอนาฬิกา ซึ่งถือว่าเป็นอาคารที่มีความสวยงามมากที่สุดอีกแห่งหนึ่ง ตั้งชื่อสถานีแห่งใหม่นี้ว่าสถานีธนบุรี และเปิดใช้งานอาคารหลังใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ด้านหน้าของสถานีรถไฟบางกอกน้อย ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา และด้านซ้ายติดกับเส้นทางแม่น้ำเจ้าพระยาเก่า คือคลองบางกอกน้อยทะลุคลองบางกอกใหญ่ ย้อนกลับมาในวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก มีพิธีวางหีบพระฤกษ์ก่อสร้างสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาสะพานแรกของประเทศไทย โดยพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก เพื่อเชื่อมทางรถไฟฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาให้ติดต่อกัน โดยมีบริษัทเลเอตาบริดมองไตเตประเทศฝรั่งเศสเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง ในงบประมาณ สองล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสาม บาท สามสิบ สตางค์ สะพานสร้างเสร็จในเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เจ็ด และได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนามว่าสะพานพระรามหก ซึ่งหมายถึงพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก และโปรดเกล้าประกอบพิธีเปิดสะพานให้ขบวนรถไฟเดินข้ามผ่านเป็นปฐมฤกษ์ในวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อแรกนั้น ขบวนรถไฟสายใต้ทุกขบวนจะมีต้นทางปลายทางที่สถานีธนบุรีแห่งนี้ จนกระทั่งการก่อสร้างสะพานพระรามหกสำเร็จ เป็นการเชื่อมทางรถไฟสายเหนือ สายอีสานและสายใต้เข้าด้วยกัน รถไฟสายใต้จึงได้มีการเปลี่ยนต้นทางปลายทางไปยังสถานีกรุงเทพบ้าง บทบาทของสถานีธนบุรีในฐานะต้นทางของรถไฟสายใต้เริ่มน้อยลง เมื่อรถไฟสายใต้หลายขบวนได้เปลี่ยนต้นทางไปที่สถานีกรุงเทพ ในปัจจุบัน ขบวนรถที่ให้บริการณสถานีธนบุรี จึงมีเพียงขบวนรถธรรมดาและขบวนรถชานเมือง รวมถึงเส้นทางสายกาญจนบุรีรวม สี่ ขบวน การรถไฟแห่งประเทศไทยได้มอบที่ดินบริเวณสถานีธนบุรี ให้แก่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล จำนวน สามสิบสาม ไร่ ทำให้ตั้งแต่วันที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นต้นมา ไม่มีการเดินรถไฟสายใต้จากสถานีธนบุรีแห่งนี้อีก หากแต่มีการเปลี่ยนสถานีต้นทางปลายทางไปยังสถานีบางกอกน้อย เป็นสถานีแห่งใหม่ ถัดออกไปราว แปดร้อย เมตร ต่อมาเมื่อเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด การรถไฟแห่งประเทศไทย ได้มีการเปลี่ยนชื่อสถานีบางกอกน้อย เป็นธนบุรี ส่งผลให้สถานีรถไฟธนบุรี ริมแม่น้ำเจ้าพระยา กลายเป็นสถานีรถไฟธนบุรีเดิม
ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับเรื่องเมืองไทยที่ใครอาจลืมบายลุงตุ้ม อี พี ที่ ยี่สิบเก้า ในเรื่องของมันต้องมีสถานีบางกอกน้อย หากท่านชอบเรื่องเมืองไทยที่ใครอาจลืม อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ